สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาเข้าครัวทำกับข้าวรอพ่อบ้านเลิกงานจ้า สาวไทยอย่างเฮาไปอยู่ไสบ่แพ้ชาติใดในโลกเด้อค่ะ เรื่องเข้าครัวทำอาหาร มื้อนี้สิทำอาหารแบบว่าออกสไตล์เกาหลีเอาใจพ่อบ้านแหน่จ้า แต่ว่ารสชาติแบบใดตามใจฉันเด้อจ้า บ่ได้ตามทรงตามสูตรอิหยังทั้งสิ้นละจ้า อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้จ้ารุ่นเนี้ย นี่จ้าได้หมูมาก็ผัดหมูใส่เครื่องใส่นี่จ้าของเด็ดรักกูหลงกูรักกูหลงกูนี่ล่ะจ้าใส่มันไปหลายๆโลดตามใจฉันจ้าใส่บ่พอรสดีอีกจ้าซอสอิหยังให้มันเรียบร้อยแล้วก็ที่ขาดบ่ได้พระเอกเลยกิมจิจ้าเอากิมจิมาผัดผัดใส่ซิมเบิ่งนัวแล้วโอเคได้เรื่องจ้าอันกินได้ก็กินกินบ่ได้ก็ต้องกินจ้าเฮ็ดให้กินแล้วจ้าหน้าตาก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้าแล้วก็มาได้อีกเมนูหนึ่งคือทอดปลาจ้าอันปลาท้องเหลืองๆนี่แซ่บๆไปซื้อมาเบิดนี่ห้าพันวอนนะคะเขาทอดเกล็ดให้แล้วเอามาหมักๆแล้วก็ทอดเอาไปนึ่งใส่ผักนี่แซ่บๆมีปลาอันนี้ล่ะจ้าแซ่บฉันมาอยู่เกาหลีฉันกินตลอดปลาอันนี้จ้าก็มื้อนี้ทอดก่อนเดี๋ยวมื้อหลังจั่งสินึ่งใส่ผักตำแจ่วแซ่บๆนัวๆนะคะเนื้อมันสิออกเป็นแบบมันๆหวานๆจ้ะปลาอันนี้แซ่บจ้ะแต่ว่าจักชื่อหยังจำบ่ได้นอกจากอาหารคาวแล้วก็อาหารหวานจ้าแต่บักแตงโมมาหน่วยหนึ่งหนึ่งหมื่นวอนป๊าดเกือบสามร้อยพู้นเด้อจ้าแต่ว่าบ่เป็นหยังมักกินแตงโมจ้าช่วงนี้แตงโมออกหลายนี่จ้าทอดแล้วเนื้อปลาก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะผุๆหวานๆมันๆเด้อจ้าเรียบร้อยตั้งโต๊ะท่าพ่อบ้านกันจ้ากับข้าวแลงมื้อนี้มื้อนี้บรรยากาศฝนตกจ้ะสี่โมงเกือบห้าโมงแล้วเกือบพ่อบ้านสิมาฮอดแล้วซ่อมทางจ้ะย้านฝนเปียกเลาแต่ว่าบ่เป็นหยังค่ะเลามาเองได้ตั้งโต๊ะเรียบร้อยกะว่ามาฮอดนี่คือล้างมือกินข้าวเลยจ้ะเรียบร้อยแม่บ้านดีเด่นขนาดเลยฉันมาแล้วจ้าห้าโมงแล้วก็มาแล้วก๊อกก๊อกก๊อกโอ้ยหนาวบ่อ้ายฝนตกบ่ฝนตกแล้วว่ามามาล้างมือกินข้าวกินน้ำนี่จ้าข้าวแลงฉันสองอย่างสามอย่างกะแซ่บกะนัวกันไปละเนาะ